สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้านคนฮักหวยนะครับผม วันนี้แนวแนวทางฮานอยนะ เดี๋ยวมาเฮลครับเฮลแต่เช้าเลย <laughs> แนวทางฮานอยก็มีมาฝากเหมือนเดิมเนาะวันนี้วันพุธที่สามสิบก่อนหวยไทยจะออกวันนี้ก็หวยลาวก็มีด้วยนะครับแต่หวยลาวผมลงให้แล้วเนาะ เมื่อวานอ้าว เมื่อวานมาดูฮานอยเมื่อวานก่อนโอ้โหฮานอยเมื่อวาน ฮานอยเมื่อวานสามสามตัว สามตัวพลาดเนาะให้แปด แปดเจ็ดหนึ่งมาออกแปดหนึ่งหนึ่งเนาะก็เสียดายเนาะเลขในตารางผมเข้านะเมื่อวาน มี แปดหนึ่ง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 เนาะก็แต่ไม่ได้จับ จับให้แปดเจ็ดหนึ่งออกแปดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์นะเมื่อวาน แปดศูนย์รอบปกติกับ vip มาสองรอบเลยครับ แต่ตัวเน้นเจ็ดหนึ่งไม่มีเนาะ มาหนึ่งหนึ่งถ้ามาแปดเจ็ดหนึ่งเราก็คงจะได้สามตัวอีกเมื่อวาน พลาดสองสามตัวแต่ได้สองตัวก็คือแปดศูนย์ แปดศูนย์มาสองรอบเลยเมื่อวานแบบเด้งๆเลยเนาะโอ้โหถ้าใครตามแปดศูนย์ นี่แหละฮานอยมัน มันมีออกแล้วออกอีกได้บางครั้งสามครั้งก็มีเนาะ <laughs> สามรอบก็มี แปดศูนย์ รอบปกติมาแปดศูนย์ล่างอีก vip โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ก็เฮกันไปนะเมื่อวานถ้าใครตามอยู่นะ อ้าว ไม่สามตัวได้สองตัวเด้งก็ยังดีโอเคสำหรับวันนี้ วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากเหมือนเดิม ตัวเลขไม่เยอะเหมือนเดิมครับก็หกตัวนะมั้ยก็น่าจะให้แค่หกตัวเนาะ งวดที่ งวดไหนเข้าเออลงให้เยอะๆนี่ไม่ค่อยจะมานะ <laughs> อ่ะสำหรับ แนวทางเรามาดูเลขในตารางกันก่อนเลขในตารางก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง อะไรอีก ห้า หก สี่ ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก พอไหมน่าจะพอละ ตัวเลขห้าตัวจับวินเอาได้นะถ้าใครชอบแบบไหน อ่าตัว ประกบถ้าให้ผมจับให้ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็ อะไรอีก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่งหกตัวนะตัวเลข ที่ผมให้ ชุดสามตัวผมให้ไปที่ สี่ห้าศูนย์กับ หกห้าศูนย์นะ อันนี้คือชุดสองตัวสองชุดเหมือนเดิมเนาะเมื่อวานก็เกือบแตกแตกไปวันก่อนเนาะวันที่ ฉลองครบ สี่พัน ชั่วโมงเนาะ แตกสามตัวแบบ มาแบบไม่เลี้ยวไม่โค้งเลยเมื่อวานก็แค่เกือบเสียดายไม่นิดนึง มาตัวเบิ้ลไม่ได้จับหนึ่งหนึ่งให้บอกสูตรมันชนกันที่หนึ่งสองสองสูตรผมไม่คิดว่ามันจะมาหนึ่งสองคือหนึ่งหนึ่งอ้าว <laughs> มันเพราะว่าวันก่อนมันออกมาแล้วหนึ่งหนึ่งเมื่อวานก็มาอีกแล้วหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแต่ไปจับถูกสองตัวชุดสองตัวได้นะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะนี่แหละ อ่ะเน้นตัวเดียวก็จะเป็นห้าศูนย์เนาะ ตัวห้าศูนย์นอกนั้นก็มีสิทธิ์มาได้หมดเนาะ มีสิทธิ์มาได้เท่ากันเมื่อวานเน้นเจ็ดหนึ่งไม่มาแต่นี่ก็ อ่านี้คือตัวเน้น เช่นเดิมเน้นพิเศษ เมื่อวานพิเศษเกือบแตกสามตัวพิเศษปกติปกติมาแค่สองตัว วี ไอ พี ก็มาเอาเมื่อวานสองรอบโอเคครับวันนี้ก็ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยแล้วก็ ฮานอยเสร็จก็ไปลุ้นลาวช่วงเย็นครับผมสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณครับ